สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูภัครรักจำนะคะ จากเพจสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะสำหรับตัวครูภัคนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมร้านร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นร้านกาแฟที่อยู่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอยู่หน้าโรงเรียนขามทะเลสอเลยนะคะ ก็เป็นโรงเรียนประจำ อำเภอนะคะ ที่ครูภัคได้มีโอกาสได้เรียนอยู่ที่ถึงม.6 วันนี้จะพามาเยี่ยมชมร้านที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในโลกของออนไลน์นั่นคือในโลกของ แอปพลิเคชัน moomall นะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ ร้านกาแฟสดนะคะ Tea Mocca and ดอกไม้ Golf Florist นะคะ มาดูบรรยากาศในร้านของเรา นะคะนี่บรรยากาศในร้านของเราซูมไป ในร้านของเรานิดนึงค่ะ ปึ๊บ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  บรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ มีทั้งมุมกาแฟมุมถ่ายรูปต่างๆ มากมายนะคะนี่นะคะ มีอาหารในส่วนของคั่วกลิ้งนะคะกะเพราหมูพะแนงนะคะ สปาเกตตี้อะไรต่างๆโอเค มุมนี้นิดนึงค่ะมุมนี้ถ่ายรูป สวยมากเลยนะคะ สวยมากนะคะมุมนี้ไว้ถ่ายรูปนะคะ เนื่องจากว่าที่ร้านกาแฟนี้นะคะ เจ้าของนะคะรับจัดงานแต่งด้วยนะคะ ก็เลยมีมุมกิ๊บเก๋น่ารักให้ทุกคนได้สามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้เดี๋ยวเราเข้ามาในร้านนะคะ มารู้จักกับ คุณแม่นะคะ คุณแม่เจ้าของร้านนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ ของเพจครูภัครรักจำนะคะ ก็มาเยี่ยมชมร้านกาแฟของคุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นใครคะแนะนำตัวนิดนึง
เป็นแม่ของ ลูกเป็นก็เป็นลูกสะใภ้ค่ะ
อ๋อ ก็เป็นลูกสะใภ้นะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ของเจ้าของร้านของผู้ชายนะคะ
เจ้าของร้านใช่ใช่
นะคะ ของพี่เอกของเรา ก็วันนี้คุณแม่ก็ในร้านมีอะไรบ้างคะแม่ โชว์
มีเมนูมีเยอะแยะเลยค่ะ
มีกาแฟใช่ไหมคะ
มีกาแฟมี อะไรอ่ะมัทฉะโกโก้อะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่าง
โกโก้มา อาหารด้วย
อาหารด้วยค่ะ
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมด
อ๋อนะคะโอ้โหสุดยอดเลยเป็นธุรกิจในครัวเรือน
ใช่
เป็นไงคะ มีลูกค้ามาเยอะไหมคะแม่
ก็เรื่อยๆอ่ะวันต่อวันก็เรื่อยๆค่ะ
นะคะ มีมุมตรงนี้มุมคาราโอเกะเหรอคะ
ก็ เป็นไปได้
คุณแม่ไปพาไปดูนิดนึงค่ะคุณแม่ไปดูนิดนึงนะอันนี้ มาออกรายการหน่อยแล้วน้องดาด้าน้องดา
แฟน
ไม่เป็นไร
ก็เป็นมุมคาราโอเกะนั่งร้องเพลงเวลาลูกค้ามาแบบอยากนั่งสบายๆก็นั่งได้ค่ะ
อ๋อ ฟรีไหมคะ
ฟรี
อ๋อฟรีสุดยอดเลยนะคะ
ฟรีค่ะ
แล้วทำดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะนี่ค่ะรับจัดดอกไม้นะดอกไม้ทั้งดอกไม้สดดอกไม้ประดิษฐ์ทำหมดเลยนะ เดี๋ยวอาจจะเข้าร่วมอยู่ในของแอปพลิเคชันmoomallของเราด้วยนะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะ ก็สามารถแวะชิมได้นะคะแวะชิม
แวะชิมแล้วก็แวะดูดอกไม้แวะ
ดูดอกไม้
ดู มีทุกอย่าง
รับจัดงานแต่งนะคะโอ้โหเขาฝีมือนะบอกเลยตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ด้วยกันมานะคะฝีมือยอดเยี่ยมมากแล้วก็
ในงานแต่งงาน
อาหารก็มีบรรยากาศก็ดีกาแฟก็มีนะคะเมื่อกี้เราสั่งกันไว้อยู่ตรงไหนเอ่ย ชิมนิดนึงคุณแม่ขออันนี้หน่อยค่ะขอหลอดนี่ ไออ้อหลอดตรงนี้นะคะ นี่ร้านสวยมากเลยไม่ได้มานานนะคะ นี่นะคะกาแฟ นี่เลยคาปูชิโน่นะคะแก้วละเท่าไหร่คะแม่
ถ้าธรรมดาถ้าไม่เพิ่มช็อตก็40
อ๋อโอเค40 บาทแก้วใหญ่มาก สุดยอดเลยค่ะแก้วละ40 บาทนะกิน
อันนี้ อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อ๋ออเมริกาโน่น้ำผึ้งนะคะ โอเคค่ะอันนี้ของตากล้อง
อร่อยลูกค้าชอบมากเลย
ขอตากล้องค่ะตากล้องไปค่ะ อันนี้ของดิฉันนะคะคาปูชิโน่เพิ่มช็อตนะคะเป็นคนชอบความเข้มข้นเดี๋ยวขออนุญาตดูนะ
ชิมสิเข้มข้นไหม
อืม เข้มข้นแล้วแม่โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคเพราะเป็นคนชอบความเข้มข้นแล้วแบบคือคุ้มเกินราคา40 บาทแม่ไม่ขาย60อะคะ
หมายถึงว่าถ้าเพิ่มนะคะจะ60
อ๋อโอเค
ถ้าปกติ
40
ทั่วไปนะคะ
40โอ้โห
ถ้าเมนูทั่วไปทำเหมือนกับ ตามทางร้านนะคะ40แต่ถ้าเราเพิ่มช็อตนี้เราก็เป็น60
อ๋อโอเคเลยแต่แก้วใหญ่มากนะรับรองนะคะว่าคุ้มนะคะคุ้มเกินราคาทานที่อื่นดื่มที่อื่นนะ60 บาทนะคะแต่ที่นี่แค่40 บาทนะแม่
40 บาทนอกจากว่าพิเศษ สั่งพิเศษ
พิเศษ โอเค
พิเศษ
ได้ค่ะได้นี่นะคะก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะก็แวะนะคะที่หน้าอำเภอขามทะเลสอโรงเรียนขามทะเลสอวิทยานะคะก็อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ แวะได้
แวะได้นะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ